แบบไม่มี
สตรอเบอรี่แล้วก็ตามด้วยส้ม เฮ้ย แล้วเดี๋ยวทำไมคุณเอาไปแยกแก้วแบบนั้นคุณโอ้โห นี่มันเป็นสีรุ้งชัดๆ สวัสดีครับทุกคน และแล้ววันนี้ก็ถึงเวลาของมินิบาร์ปาร์ตี้และแน่นอนครับคืนนี้ก็จะต้องเจอกับ เคนมินิบาร์เจ้าเก่ารูปหล่อเหมือนเดิม
สวัสดีครับผมเคนมินิบาร์ครับ
สวัสดีครับคุณเคน วันนี้มีอะไรมา กระแทกปากครับ
เดี๋ยวทำให้ดูแล้วให้ทายชื่อดีกว่า
เฮ้ย เริ่มด้วย
เริ่มด้วยใส่สตรอเบอรี่ก่อนเป็นไซรัปของมินิบาร์ครับ ใส่แค่แบบประมาณก้นแก้วพอสวยๆ เดี๋ยวทำสองช็อตเลยแล้วกัน เราจะได้แบบ
แน่นอนดีครับ เราจะได้ชนแก้วกันได้ฮะ
ใช่ใช่ ไปเลย
เมนูอะไรก็ไม่บอกด้วยนะครับ แหมมีอุบไว้ก่อน
ไม่บอกแล้วครับมันต้องแบบว่า
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
ต้องเซอร์ไพรส์กัน ตามด้วยน้ำส้มครับ
เฮ้ย
ยี่ห้อไหนก็ได้นะใส่ไปเลยแบบไม่มี
สตรอเบอรี่แล้วก็ตามด้วยส้ม
ใช่
สตรอเบอรี่และส้ม
เห็นไหมเห็นไหมทำไมมันเหมือนไฟจราจรเลยครับ
เออเว้ย <laughs> มันจะเป็นไฟจราจรไง
ชั้นสุดท้ายครับผมให้เป็นสีฟ้าเกือบเขียวแล้วเมื่อกี้
โอเค
เติมเป็นกามิกาเซ่ครับจะเป็นไซรัปแบบกลิ่นของกลิ่นมะนาว
โอเคไซรัปกลิ่นมะนาวโหแค่เปิดฝามานี่ก็หอมจรุง
หอมชื่นใจจริงๆใช่แล้วก็
เฮ้ย แล้วเดี๋ยวทำไมคุณเอาไปแยกแก้วแบบนั้นคุณ
เราจะเติมน้ำอมฤตไป
เดี๋ยวแก้วนี้นี่เมื่อกี้คุณเอากามิกาเซ่ใส่แยกต่างหาก
ใช
แล้วก็เติมด้วยลำหรือเปล่า
่ ลำครับตัวนี้
อ๋อ
เป็นน้ำอมฤตที่มีกลิ่น หอมเป็นเอกลักษณ์มาก กากน้ำตาลครับ มีรสเป็นเอกลักษณ์ด้วย
เซตเดิมนะครับเป็นสตรอเบอรี่อยู่ข้างล่างแล้วก็เป็นส้มอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับกินแยกชั้นมาอีกครับเอียงแก้วนิดนึงเอียงแก้วโอเค ค่อยๆเทมันลงไป
โอ้โห นี่มันเป็นสีรุ้งชัด
นะเมื่อกี้พูดว่าสีรุ้งใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับ
พอจะทายได้หรือเปล่าครับว่ามันมีชื่อเมนูว่าไง
ให้ผมเดานะ มันต้องมีคำว่าเรนโบว์ผสมอยู่
โอ้ถูกต้องครับมันคือเรนโบว์ช็อตนั่นเอง
นั่นไงเห็นไหม มา เฮ้ย คือชื่อเมนูคือเรนโบว์ช็อต
เรนโบว์ เจ๋งมากครับ
โอ้
เรนโบว์ช็อตครับตัวนี้
เรนโบว์ช็อตส่วนประกอบคือ
คือ ไซรัปสตรอเบอรี่ครับของมินิบาร์
ไซรัปสตรอเบอรี่
ต่อด้วยน้ำส้มยี่ห้อไหนก็ได้ครับ
เป็นน้ำส้มน้ำส้มกระป๋องน้ำส้มกล่องน้ำส้มอะไรนี่แหละทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ และก็ รัมครับผสมกับกามิกาเซ่
รัม กามิกาเซ่
เป็นไซรัปของมินิบาร์เช่นกัน
อ่าฮะ
ได้เป็น rainbow shot เลยง่ายไหม
อ่า แต่เทคนิคก็คืออย่างที่คุณเคนทำเมื่อกี้คือมันต้องเรียงชั้นเนอะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นด้วยสตรอเบอรี่ส้มแล้วก็ตัวสีฟ้าข้างบนนี้ก็ต้องไปผสมแยกก่อนใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แล้วค่อยเอามาหยอด
ใช
โอ่เค เรนโบว์ช็อตโอเค
ไป
เดี๋ยว เรนโบว์ช็อต สีสันสวยงามอลังการงานสร้างมากครับตวดเดียวหมดเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ
ชนชน เอ้ยเอา คุณให้สัญญาณดิ
อ้าวเตรียมตัวนะครับระวังหมดแก้ว
อือหือ
ครบรถไหมครับ
เฮ้ย ความรู้สึกมันดีมากเลยนะครับ มันเหมือน เวลาเรากระดกบลืดเดียวเนี่ย มันเหมือนมันลงคอไปทีละรสอ่ะ มันเปรี้ยวตามด้วยหวานตามด้วยแล้วในขณะเดียวกันแอลกอฮอล์ขึ้นจมูก
ใช่แล้วก็จะมาร้อนในท้องอีกที
โอ้โห
ครบรส รส
เรนโบว์ช็อต โอเคครับสมชื่อทีเดียว เฮ้ยแล้วมันขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่ครับไม่ธรรมดาครับ มันตาม
เอ้ยมันขึ้นเหมือนกันเว้ย โอเคงั้นวันนี้ลาไปก่อนด้วยเรนโบว์ช็อตครับ
ตามไปดูสูตรแบบละเอียดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์นะจ๊ะ